เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่กับผมเสี่ยมังกรนะครับวันนี้เสี่ยจะมาวิเคราะห์บอลฉบับเซียนเสี่ยมังกรกันในวันที่ 21 พฤษภาคม 2563 นั่นเองนะครับผม แล้ววันนี้นะฮะก็มีเบลารุสพรีเมียร์ลีกเพียงหนึ่งคู่อีกแล้วนะครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์บอลเสี่ยนะครับหากใครที่ต้องการเล่นกีฬาออนไลน์เล่นเกมเล่นบาคาร่าเล่นอะไรต่างๆนะครับผมก็สามารถเข้าไปสมัครเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ยูทูบที่เสี่ยแปะไว้ได้เลยนะครับผมส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเสี่ยจะไปบอกใช่ช่วงท้ายคลิปนะครับเอาฮะแล้วมาดูหนึ่งคู่ของเบลารุสพรีเมียร์ลีกในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งคู่นั้นน่ะก็คือเนมานกรอตโนนะฮะอันดับที่ 14เนี่ยเปิดบ้านปะทะกับตอร์ปิโดโซติโนอันดับที่ 2 นั่นเองนะครับมาดูผลงานของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับผมโดยสถิติเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ5นัดล่าสุดที่เขาได้เจอกันนะฮะเป็นทางฝั่งตอร์ปิโดโซติโนเนี่ยที่เอาชนะไป 3 นัดครับส่วนอีก 2 นัดเนี่ยเสมอนั่นเองนะครับมาดู 5 นัดล่าสุดของเนมานกรอตโนกันบ้างนะครับผม 5 นัดของเขาเนี่ยแพ้ไป 3 นัดครับชนะไป 1 นัดและเสมอไป 1 นัดด้วยกันครับส่วน 5 นัดสุดของตอร์ปิโดโซติโนนะฮะ5นัดของเขาเนี่ยชนะไป 2 นัดครับแล้วก็เสมอไป 3 นัดด้วยกันนะครับผมเอาละฮะแล้วจากบทวิเคราะห์บอลนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าตอร์ปิโดโซติโนที่เป็นทีมเยือนเนี่ยจะเป็นฝ่ายต่อนะฮะดูเหมือนจะต่อในราคาต่อปอนั่นเองนะครับผมและดูจากสถิติของทั้งสองทีมแล้วนะฮะทางฝั่งเนมานกรอตโนผลงานของเขาเนี่ยหลังๆเนี่ยค่อนข้างจะแผ่วปลายไปเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมแต่ผลงานในบ้านของเขาเนี่ยก็ยังพอไปวัดไปวาได้บ้างครับผมแต่ถ้าเทียบกับฟอร์มของทางฝั่งตอร์ปิโดโซติโนแล้วเนี่ยที่อยู่อันดับ2เนี่ย คิดว่าตอร์ปิโดโซติโนเนี่ยน่าเชื่อใจมากกว่านะครับผมเพราะว่าฟอร์มเขาอาจจะมีสะดุดไปช่วงกลางๆครับผมเพราะว่าเขาไปสะดุดแพ้มาค่อนข้างหลายนัดติดนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆเนี้ยเหมือนเขาจะเริ่มกลับมาคืนฟอร์มได้มากเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตอร์ปิโดโซติโนเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่อันดับ 2 อีกด้วยนะส่วนเนมันกรอตโนเนี่ยอยู่อันดับ 14 แถมที่สำคัญเลยนะครับผมสถิติที่เขาได้เจอกันเนี่ยจะเป็นทางฝั่งตอร์ปิโดโซติโนเนี่ยที่ทำผลงานได้ดีกว่าเนมันกรอตโนมาโดยตลอดเลยนะครับผมย้ำนะว่ามาโดยตลอดนะเพราะฉะนั้นนัดนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะต้องมาเตะในบ้านของเนมันกรอตโนเนี่ยผมก็ยังเชื่อใจทางฝั่งทีมเยือนอย่างตอร์ปิโดโซติโนอีกสกอร์ที่ผมคาดเนี่ยผมขอให้ ตอร์ปิโดโซติโนเนี่ยบุกมาเอาชนะเนมันกรอตโนไปได้2-0นะครับก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับวิเคราะห์ของเสี่ยในวันนี้นะครับผมหากใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เสี่ยด้วยนะครับ และหากใครที่ฟังวิเคราะห์บอลของเสี่ยแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมั่นใจว่ะต้องตามว่ะเสี่ยว่าคู่นี้น่าจะแม่นน่าดูนะตามเลยหรือว่าเสี่ยมึงไม่แม่นหรอกเดี๋ยวกูแทงสวนให้ดูดีกว่าอย่างนี้นะก็สามารถเข้าไปแทงได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ยูทูบที่เสี่ยแปะไว้ได้เลยนะครับผมก็มีคู่บอลมากมายให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันเลยทีเดียวนะครับผมแถมยังมีทั้งเกมมีบาคาร่ามีอะไรต่างๆมากมายอีกด้วยนะครับแถมคนที่เข้าไปสมัครแล้วเนี่ยคุณยังสามารถได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าไปใช้ได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วยนะครับผมแถมก็ยังมีโปรโมชั่นมากมายนะครับ และหากใครที่สงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามได้นะเพราะเรามี ไลน์ แอดแล้วนะครับผมใต้ YouTube ก็จะมีอีกลิงก์หนึ่งเป็นลิงก์ ไลน์ แอดนะครับผมสามารถแอดไปสอบถามได้หรือว่าแอดไปขอสูตรวิเคราะห์บอลสูตรบาคาร่าได้นะครับผม หรือว่าใครสะดวกก็แอดได้เลยนะ @mmcasino นะครับผมหรือว่า @mmcasino นะครับสอบถามปรึกษาปัญหาต่างๆได้ หรือว่าขอสูตรวิเคราะห์บอลสูตรบาคาร่าได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้นะฮะเซลต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมขอทุกท่านโชคดีกับเบลารุสพรีเมียร์ลีกนะครับ สวัสดีครับ